สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ กับโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เป็น Android นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ ผ่านเครื่องเล่นที่รองรับได้ครับ ตอนนี้นะครับผมรองรับก็คือผมทดสอบกับรถของ Honda City ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ว่าจะทำการเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการเชื่อมต่อเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราเตรียมสาย ยู เอส บี นะครับของโทรศัพท์เราที่แถมมากับกล่องเลยครับ นี่เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปโทรศัพท์ครับผมหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เสียบตรงนี้ครับ เข้าโทรศัพท์เราเลยครับ นี่นะครับผม เสียบเข้าโทรศัพท์เลยเลยครับ หลังจากเสียบเสร็จมันก็จะขึ้นบนหน้าจอนะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเราจะเชื่อมต่อ Web Link หรือว่า Android Auto ผมต้องเลือกเป็น Android Auto นะครับ ตรงนี้เลยครับ กดหนึ่งครั้ง นี่ครับในโทรศัพท์ นี่โทรศัพท์จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดคำว่าถัดไปครับ ถัดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม ถัดไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับในการตั้งค่า Android Auto นะครับผม กดตกลง นี่ครับ รอสักครู่นะครับ นี่เรียบร้อยครับในการใช้งาน Android Auto นะครับ ไม่ยากครับผมง่ายมากเลยครับผมเชื่อมต่อกับ Android ได้ทุกรุ่นนะครับ แนะนำครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดยิ่งง่ายครับ เราไม่ต้องเราไม่ต้องลงแบบว่าลง Android Auto เพิ่มนะครับสำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็คือลง Android Auto เพิ่มนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับผมเดี๋ยวผมบอกนะครับ ไปที่ Google Chrome ครับ พิมพ์คำว่า Android Auto เลยครับผม พิมพ์ว่า Android Auto นะครับ นี่ครับ พิมพ์ว่า Android Auto นี่ครับ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดอันแรกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ดาวน์โหลดอันแรกๆนี่ครับผม นี่ก็คืออันนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จเพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งนั่นเลยครับผม นี่ครับผม กดหนึ่งครั้ง มันก็จะมีให้ติดตั้งครับ เราก็ดาวน์โหลดเสร็จ กดติดตั้งยอมรับยอมรับเรื่อยๆครับผม แล้วก็ให้ใช้ข้อมูลในเครื่องเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับในการติดตั้ง Android Auto แบบง่ายๆครับสำหรับการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับในเครื่องเล่นนะครับผมก็ไปที่เมนูมันก็จะมีพวก Spotify YouTube Music เราก็สามารถกดฟังใน YouTube Music ก็ได้นะครับ หรือว่า Spotify ก็ได้ครับผม ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็สามารถใช้ Hello Google หรือว่าเรียก Google Assistant ในการใช้งานได้นะครับผมสำหรับการใช้งาน ไม่ยากครับผมมีการตั้งค่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ครับผมเดิมๆครับนี่ครับผมในนี้ก็จะบอกว่าคลื่นเรามีอะไรไหมแบตเหลือเท่าไหร่ชาร์จแบตอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมในการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับผมในการใช้งาน ถามว่าอากาศอากาศเป็นไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาและมีเมฆเป็นบางส่วนในตำบลหนองหิน
นี่ครับผม เราสามารถกดกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ครับ
วันนี้
ในพวงมาลัยรถนะครับ อากาศเป็นไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด
เห็นไหมครับ
องศาและ
เราสามารถกดได้หรือจะบอกว่าฟังเพลงอะไรก็กดได้ตรงนี้นะครับผมในการใช้งาน Android Auto ง่ายครับ เหมือนการเชื่อมเชื่อมต่อใน Apple CarPlay ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมสำหรับผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ